มิงก็จะมาสอนเป็นเทคนิคในการรอเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีตัวนี้ค่ะ นมแพะอัดเม็ดนะคะของ TheLord Shop นะคะ เม็ดจริงๆแล้วหมาที่บ้านนี้ก็จะวุ่นวายแบบนี้ค่ะมันคือไม่ได้มีตัวไหนที่แบบค่อนข้างจะเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าชัดเจนนะคะ ให้ให้พีเอสมาทางฝั่งนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึกการรอง่ายๆเลยนะคะ โดยครั้งแรกเนี่ยเราต้องให้ใช้ระดับเสียงที่ว่าเป็นคำสั่งอะนะคะ ไม่ใช่ว่าคือเล่นกับเขาปกติเสียงที่จะเล่นกับเสียงที่จะสั่งจะเป็นคนละเสียงกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกคำสั่งนะคะ ต้องให้เขารู้ว่าเขาจะต้องรอ ไม่งั้นถ้าเขาไม่ได้รอเขาจะไม่ได้กินดูนะคะ อ่ะนั่ง นั่ง หยุด หยุด นั่ง นั่งค่ะลูก นั่ง นั่ง นั่งนะ หยุดรอ เราก็วางลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวจะมีตัวที่ละเมิดคำสั่งนะคะ รอ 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 หยุด ไม่ต้องเนียนเม็ดลุกขึ้นนั่ง พี่หลอดเขาจะไม่กินเขาจะเดินออกไป ตัวเนียนมันมีอยู่ ลุกขึ้นนั่ง เขาจะต้องต้องต้องใช้เสียงดังๆหน่อย พี่หลอดนั่งรอฝั่งนี้มาลูกมา มาหาแม่มา ยังไม่กินลูกนั่งก่อน ลูกรอ ลูกรอนะคะ ดูนะคะ แล้วเราก็เริ่ม พอเขาเริ่มที่จะ นิ่งได้แล้วนะคะ แล้วก็เรียกสมาธิเขานะคะ ให้เขาหยุดใจจดใจจ่ออยู่ที่ขนมนะคะ แล้วก็อย่าให้เขากิน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ กินได้ เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากครับ โอเคค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการรอ นั่นก็คือสิ่งสำคัญก็คือการใช้เสียงนะคะ วิธีนี้ก็ใช้ได้ผลเวลามิ้งจับถ่ายรูปหมู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ